ฮัลโหล test ทดสอบ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ ทะเลนะฮะ ริมเขาเรียกว่าอะไรวะก้นอ่าวอุดมนะฮะริมอ่าวครับ ถ้าคนอยู่แถวนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเดี๋ยวนะดูก่อน เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีของวันที่ สิบเอ็ด เดือนแปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นท่าเรือเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าเขาละมั้ง โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ ส่วน ผู้คนเขาก็จะอยู่โซนโซนนู้นกัน เดี๋ยวซูมได้ไหมเดี๋ยวขอลองซูมดิ โอเคซูมได้ นี่ครับ ส่วนผมก็มานั่งอยู่ตรงนี้ตรง ปูนตรงนี้ตรงมีร่มไม้อยู่เนี่ย อันนี้แดดมันหายละมันก็เลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แสงมันไม่ได้เท่าไหร่ แต่ถ้ามาตอนกลางวันนะครับตอนกลางวันจะสวยมากเลยครับเพราะว่าแสงแดดสะท้อนกับอ่าผืนน้ำทะเลเนี่ย ท้องฟ้าก็ยังถือว่าโอเคอยู่ บรรยากาศดีนะครับลมพัดอ่า โบกโบยดี โอเคสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเอาให้ครบสองนาทีดีกว่า ดูรอบๆอ่ะรอบๆคือ เผื่อใครอยากดูว่าเขาทำอะไรตรงนี้ก็ซูมเข้าไปซูมซูมซูม แตกแล้วภาพแตกแล้วไม่ได้ละ โอเค โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนครับ